ไม่อยากความดันสูง เส้นเลือดในสมองแตกตายให้ทำแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมหมอโอ๊ค supporter Doctor Sixpack หมอโอ๊คเจอคนไข้มาที่โรงพยาบาลด้วยโรคความดันสูงรับประทานยามาหลายสิบปี คนไข้ท่านนี้ก็เลยอยากทราบว่าทำยังไงดีให้ไม่ต้องกินยา ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆเป็นโรคความดันสูงเนี่ยเพื่อนๆต้องหนึ่ง ตรวจพบคุณหมอใกล้บ้านก่อนนะครับ ไปตรวจเลยเจาะดูผลเลือดด้วยนะครับ หากเพื่อนๆตรวจแล้วโอเค พบว่าเป็นโรคความดันสูงจริง แล้วมีพุงด้วย แล้วผลแลบผิดปกติก็คือเพื่อนๆมีสองโรคเลยนะครับ ก็คือโรคความดันสูง และโรคอ้วนลงพุงหรือ metabolic syndrome เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า ความดันสูงเนี่ยเกิดจากหลอดเลือดของเราเนี่ยนะครับมันสูญเสียความยืดหยุ่น หรือมีอะไรไปเกาะบริเวณหลอดเลือดของเรานะครับ หรือมีภาวะอักเสบต่างๆ อยู่ในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวหรือสูญเสียความยืดหยุ่นในการขยายตัว เวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงของอัตราการเต้นของหัวใจ หรือการปั๊มปิ้งเลือดในหลอดเลือดแดงจากหัวใจทำให้ความดันเราสูงปรี๊ดและหากสูงปรี๊ดเนี่ย ก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับ เช่น เลือดในสมองตีบแตกอุดตันนะครับและอย่างที่สองนะครับเพื่อนก็คือเพื่อนๆต้องออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ออกกำลังกายแบบนี้หมอหมายความว่าไงหมอหมายความว่าให้เพื่อนๆเดินครับ เดินเร็วสลับวิ่งวันละ ยี่สิบ นาที ไม่เกิน สามสิบ นาที แค่เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ช่วยลดภาวะอักเสบ และยังช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจหรือว่า cardiac muscle ของเพื่อนๆเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วย ข้อที่สามนะครับให้เพื่อนๆออกกำลังกายกล้ามเนื้อลายของเพื่อนๆด้วยนะครับ หรือว่าทำ weight training นั่นเอง การออกกำลังกายกล้ามเนื้อหรือการทำ weight training นี้จะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้เพื่อนๆครับ และหากเพื่อนๆมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ภาวะดื้อต่ออินซูลิน รวมถึงภาวะอักเสบต่างๆนะครับ ก็จะดีขึ้นหรือว่าจะลดลงทำให้หลอดเลือดของเพื่อนๆเนี่ยสะอาดขึ้น เนื่องจากว่าอาจจะมีน้ำตาลหลงเหลือน้อยลง หรือจะมีภาวะอักเสบต่ำลงก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สี่นะครับคือให้เพื่อนๆออกกำลังกายระบบสมองและประสาทนะครับ แปลไทยเป็นไทยก็คือให้เพื่อนๆนั่งสมาธิ หรือจะฝึกลมหายใจ หรือจะเดินจงกรม หรือจะเป็นการนั่งสวดมนต์ ขอให้เรามีการสงบสติอยู่กับลมหายใจไม่ฟุ้งซ่านให้จับเสียงในสมองของเรา ถ้าจะให้ดีนะครับหมอแนะนำเทคนิค สี่ เจ็ด แปด นะครับ คือให้หายใจทางจมูกลึกๆ สี่ วินาที แล้วค้างไว้ เจ็ด วินาที แล้วหายใจออก แปด วินาที การทำแบบนี้ครับจะช่วยทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติ แขนง parasympathetic หรือว่าแขนงพักผ่อนผ่อนคลายเนี่ยทำงานมากขึ้นทำให้อีกแขนงหนึ่งก็คือแขนงสู้และหนีเนี่ยทำงานลดลงทำให้ความดันเราลดลงนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนงงนะครับหรือว่าอะไรคือ สี่ เจ็ด แปด นะครับหมอเคยทำคลิปเกี่ยวกับการนั่งสมาธิไว้แล้วในช่อง YouTube ของหมอนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ลงว่า วาย ที หรือจะไป search ใน YouTube ว่าหมอ Doctor Six Pack ก็ได้นะครับ และอย่างที่ห้านะครับ เพื่อนๆต้องลดพุงนะครับ ลดพุง ใครที่มีพุงอยู่ลองสังเกตนะครับว่าความดันมันก็จะสูงนะครับ แล้วความดันที่สูงก็คือเป็นหนึ่งในเกณฑ์การวินิจฉัยของโรค ระบบเผาผลาญผิดปกติหรือ metabolic syndrome แก้ อย่างเดียวนะครับ ได้สองอย่างเลย เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว คือหากเพื่อนๆลดพุง ไขมันที่พุงลดลง ภาวะอักเสบโดยรวมในร่างกายลดลง การทำงานของฮอร์โมนอินซูลินดีขึ้น ความดันของเพื่อนๆก็จะค่อยๆลดลงด้วย ดังนั้นลดพุงทำยังไงดีหมอโอ๊คทำข้อที่หกนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆกินแบบ DASH Diet นะครับ DASH Diet คือการรับประทานเพื่อลดความดันนะครับ ทีนี้รับประทานยังไงนะครับ DASH Diet นี้คือฐานพีระมิดคือธัญพืชที่ไม่ขัดสี แต่หมออยากจะให้เพื่อนๆเน้นฐานพีระมิดอันที่สองมากกว่านะครับ นั่นก็คือผักใบเขียวหรือจะเป็นถั่วก็ได้นะครับ ที่ อยู่ในโซนเมดิเตอร์เรเนียนต่างๆ ข้อที่เจ็ดนะครับ หากเพื่อนๆดื่มแอลกอฮอล์หมออยากจะให้ลดละและเลิก ถ้าให้ดีนะครับ ผู้หญิงไม่ควรดื่มเหล้านะครับ เหล้าแบบ hard liquor เลยวันละไม่เกินหนึ่ง drink หรือ สามสิบ ซีซี ผู้ชายไม่ควรดื่มเหล้ามากกว่าสอง drink หรือ หกสิบ ซีซี หากเป็นเบียร์หนึ่ง drink เท่ากับ ห้าร้อย ซีซี คือผู้หญิงไม่ควรดื่มเบียร์มากกว่าหนึ่งกระป๋อง สำหรับผู้ชายนะครับ ไม่ควรดื่มเบียร์มากกว่าสองกระป๋อง แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆก็คือดื่มให้น้อยหรือไม่ต้องดื่มไปเลย เพราะการที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมีวิจัยฟันธงแล้วเป็นร้อยๆที่นะครับ ว่าทำให้ความดันสูง เป็นสารพิษต่อร่างกาย ก่อเกิดภาวะอักเสบ และข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือหากเพื่อนๆสูบบุหรี่ หรือต้องเดินทางบนถนนใหญ่เยอะๆ หรือต้องขึ้นรถเมล์หรือต้องมีการรับสารพิษก็พยายามเอาตัวเองออกจากแหล่งสารพิษเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเลิกสูบบุหรี่ หรือจะเป็นการใส่แมสตลอดเวลาเวลาเราเดินไปถนน การทำแบบนี้นะครับ จะเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายเราได้รับสารพิษ ซึ่งสารพิษเหล่านี้เป็นหนึ่งในภาวะอักเสบที่แย่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ทำให้หลอดเลือดของเรามันแข็งตัวแล้วความดันสูงอาจจะตีบและแตกก็ได้ และข้อที่แปดนะครับ ให้เพื่อนๆลดอาหารแปรรูปทุกชนิด เพราะอะไรหมอเพราะอาหารแปรรูปนะครับหนึ่งเลยคือมีไขมันเทียมด้วยนะครับสองอาหารแปรรูปส่วนใหญ่มักมีเกลือโซเดียมสูงมากๆเลยนะครับ และสามอาหารแปรรูปนะครับ มักมีสารกันบูด สารแต่งกลิ่น สารสี และยังมีน้ำตาลแฝง และเกลือแฝงอีกด้วย สี่อย่างนี้นะครับในอาหารแปรรูปเนี่ยทำให้หนึ่งเลยไตทำงานหนักนะครับสองเลยความดันในเลือดสูงมาก เพราะว่าน้ำตาลและเกลือและสารเคมี พวกสารกันบูด รสปรุงแต่งเหล่านี้ทำให้ความดันสูง และความดันสูงไปนานๆ เพื่อนๆก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อน หากเพื่อนๆชอบสาระความรู้ป้องกันโรค ชะลอวัย กินอาหารให้เป็นยา ก็สามารถเรียนรู้ต่อได้จากคลิปของหมอโอ๊คในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Six Pack หรือเพื่อนๆจะพิมพ์คำว่า วาย ที หรืออยากจะฝากคำถามอะไรเจ๋งๆให้กับทีมงาน หมอโอ๊คจะอ่านทุกคำถาม และเอาคำถามเหล่านั้นมาตอบเป็นคลิปหรือว่าไลฟ์ครับ ผมขอให้เพื่อนๆคนไทยทุกท่านนะครับ แข็งแรงไร้พุง ความดันไม่สูง อยู่เกิน หนึ่งร้อย ผมหมอโอ๊ค สวัสดีครับ